พามาดูอีเห็นข้างลายสายใต้นะฮะ ลีขึ้นมานี่ มานี่มานี่ขึ้นมานี่ ขึ้นมา ขึ้นมา นี่นะฮะ ขึ้นไป นี่คืออีเห็นข้างลายสายใต้ รจนานี่ท้องอยู่นะฮะรจนามานี่ลูกไปไหน นี่คือรจนานะครับเป็นอีเห็นข้างลายสายใต้ ท้องอยู่เดือนหนึ่งแล้วฮะ นะครับ แต่ดื้อฮะหญิงรถ นะครับ เนี่ยคือเห็นข้างลายสายใต้ นะครับ อันนี้หางมัน หญิงรถมานี่อย่าโดดอย่าโดด อย่าโดดลูก อืม นี่นะฮะ คือสายใต้เนี่ยต้องอยู่ไกลๆเดี๋ยวมันโดดใส่ฮะ โดดขี่บ่า นะครับ นี่คือเห็นข้างลายสายใต้นะไม่ให้ลงไม่ให้ลงมานี่ ไหนพ่อดูนมหน่อย หญิงรถ พ่อ กัดพ่อทำไม นี่นะฮะคือสายใต้ หญิงรถ ก็ไม่พอใจฮะ อยากกัดอยากกัด นี่นะคือเห็นข้างลายสายใต้ นะครับ ก็จับได้เล่นได้อะฮะ หญิงรถ นะครับ มันน่ารักครับ เอาลงไป ไม่ให้ลงหนูจะไปไหนอะลูกหนูท้องอยู่เดี๋ยวหนูก็ตกหรอกลูกหนูก็แท้งลูกอีก เขากงไป พ่อปิดแล้ว นี่นะครับ คือเห็นข้างลายสายใต้เนาะ มาดูตุนต่อ ไข่ตุนมา มาลงมานี่ลูก ลงมาแล้วนะฮะ ตุนเนี่ย ไอ้อ้วนมานี่ นี่คือไข่ตุ๋นนะฮะ จะไปไหนหนูอะมานี่ลงมา นี่ก็คืออีเห็นข้างลายสายใต้เหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ จับได้ไหมไม่กัดครับมันคุ้น นะครับ เอาลงมา ไม่ชอบให้ผมจับ นะครับ อ่าพ่อหน่อยมาลงมา นี่นะฮะไข่ตุ๋น นี่คือเห็นข้างลายสายใต้นะฮะ นี่คือน้องไข่ตุ๋น นี่นี่นี่ไปดูนี่ นะครับ ใต้ก็คือใต้ฮะเหนือก็คือเหนือไข่ตุ๋น ไปเลยหนูอะนะครับ นี่คือสายใต้ นี่คือสายใต้ โอเคนะครับ เข้าใจแล้วเนาะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านแป๊บหนึ่ง ครับ นี่ก็คือถุงเงิน นี่ก็คือเห็นข้างลายสายเหนือ ดูตัวมันเนี่ยฮะ นอนอยู่เพิ่งให้อาหารเสร็จนะฮะเนี่ย นี่นะฮะ พาไปดูสุวรรณันต่อ นี่ก็คือสุวรรณันนะฮะ เห็นข้างลายสายเหนือ นะครับ ตัวจะใหญ่ครับ สุวรรณันนี่แปดโลฮะ ถุงเงินสิบโล นะครับ ใหญ่ๆทั้งนั้น โอเคนะครับ